สบายดีท่านผู้ชม วันนี้ก็สาวไทยเอาหน้าคือเก้าเอาไป ส่งข้าวให้แม่ท่านผู้ชมเอ้ย แม่เอาไปตึกที่ลงตั้งแต่สี่ห้าโมง แปดโมงแล้วเดี๋ยวนี้ก็เอาไปส่งข้าวเพิ่น จักสิได้ไม่ได้ปากอะ เอาไปตึกป่าตั้งแต่เช้าๆสาวใจก็ตื่นมาก็ ปิ้งป่าปิ้งเผือตัวเพิ่นตึกบ้านนี่ก็ เอามาส่งให้เพิ่นทำส้มเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็สาวใจกำลังย่างออก ลังยอดโค เพิ่นก็ ออกไปก็ตั้งแต่เช้าๆ ไปได้หรือไม่ได้กับเพิ่นอยู่ไหมสาวผู้ไทยนะ เพิ่นจะอ่อนน้ำเพิ่นว่ะ สาวไทยก็ ปิ้งป่าเอา ของอยู่ของกินน้ำในเน่ มือเพิ่น กำลังย่างออกไปสำสุมมาเลยนะ กำลังย่าง ไปที่หอนหน้าแล้วเด้อ ไปย่างไปเลยบัดนี้ เสียงน้ำไหลท่านผู้ชม นางกระมูอยู่ ได้บ่ได้ นางเอ็นมูอยู่ท่านผู้ชม ได้ไหม อืมไม่ได้ก็ ไม่เอาไปกี่ข้าว
ข้าวก็มีเยอะ
ดิ
อันนี้กูก็มีบ่เขากินแล้วมันนี่ข้าวก็มีละมีแค่ละลาแต่เก้า
ได้จิกโต
แต่นี่คล้องกันแล้ว
น้ำผู้ดีตึกเนาะ
เก้าถูกกูได้มันกินเถอะบ่ให้มันกิน ไม่กูแม่มันกินนะ
เด้ถือเลย
บ่มีพอแห้งก็เลยได้เฮ้ยได้สามตัวแต่สิ่งมากนี่
เออ ได้สามตัวเลย
เออมีพอแห้งก็เลยเลย
สามตัวมันเยอะจะได้ตัวเยอะนั่นเฮ้ย
ตัวน้อยก็เอา
เอาเอาเนาะเนี่ยมันถึงนะ
จกจกจกกระนังนี่หอดพัน
ส่งข้าวนั้นมื้อนี้ได้รับบ่ายโมงเพนเลยจึงมือเคยบ่ายก็
เดี๋ยวทอเถอะ
ป่านี่กับ
หลานก็ยื้อมาเลยบ่
แม่มันจะหายปลาคอ
โอ้
ทำไมมันจะหายป่าตรงนั้นน่ะเองมีเมื่อชั้นไหมโตท่าโตอ้อยเองไอ้ตัวกระซัง
<laughs> ป่าตูนก็หายมันวันนี้
หาได้เลย
จะเอาปูนเชือกแขวมา เฮาคิดว่าจะลืมนะเฮาเอามาเฮ้ออี
เพราะมันหนัก
คิดว่าอีแม่ไม่ได้แขวมาและบัดนี้ว่ะ
โอ้แม่เอามาเงิน
ทิมปูนอยู่กลางเฮิรนเฮาก็เก็บเอามาเฮ้อนี่ทั้งน้ำทั้งเพื่อ
แม่เออเขาเพิ่งต้มน้ำกินก็ไม่มีเออเองต้ม
เออ
มันจะจับเอาเจ้า
น้ำ
ปิ้งป่านี่แล้วกันไม้ต้ม หาว่านนี่แหละ
กูจะว่าคนจะเก่งเลยนะอันนั้นนะต้มกินนะ
โอ้ยต้มกี่กับป่นป่าเมื่อเช้านี่กับป่นโกกนี่
โกเฮ้ยโจรมาพูดละงูไหลแล้วละมีห้าวจะลุงเองเลยเฮ้ย
เรามันไก่มันโทรศัพท์มา
โจรอะไรเฮ้ยโจรเชิงหน้าจะลุงเองไม่ได้
ถืออีแล้วกำลัง
แม่เฮ้ยแม่เฮ้ย
แล้วก็ก้อยตุ้ยทางหน้าครับวดอีแม่
จังน้อยมัน เออจังน้อยมันลูกฮะ ไปก็
เชื่อแม่อ้อในละแม่
ดึงเอาโลดตายก็ยาก
เอาดึงเอาเลยละจับมันก็ดึงเอาเลย
ดีได้อีกตัวหนึ่ง
อ่า
อ่ะตก
เอ้า
ตก ไปแม่โตนี่
ไปก่อน
ไปอีกก้อนไปไปตึก นี่
เชี่ยวก็ไปแล้วให้ชาติถ่ายเอาแค่คนห้า
เน่ไปแล้ว
ชาติถ่ายเอาแค่พวกมันห้าไปแล้วชาติ
ปู เซลเพิ่นกำลังจะไปตึกจิลุง
เดี๋ยวค่ะ
หาไปแล้วเห็นเซลได้ ได้หลายเติบแล้วท่านผู้ชมเอ้ย นี่ แม่สับไทยเอามาตั้งแต่ห้าโมง นะ ได้นะแม่เนาะแม่ก็บีบไปตั้งท่านแม่
รักไม่มีนั้น
ฮะ
เอาไม้มาลุกหาไม้มาซักนี่
เอาไม้มาซัก
ได้จ้ะ
อืมดูมือซ้ำ ไปซ้ำตัวนั้นก็ บิได้ ข้าวเลยแม่ก็
เป็นเสียใหม่ย่อ
โอ้ เบิ่งหย่อก็อีเมขึ้นหนังหย่อได้ไหม น้ำพอดีก้อยเธอก้อยเธอ แล้วคันเขาได้หย่อนี่
ตักไปเออเออเออ
ปิ้งปลาทูแน่เลยจะไปให้
ซื้อ
ป้าไปซื้อมาเฮ้อ
เออซื้อ
อืม
สีสักโลก อีอีนุชก็มาว่ามันนี้
บ่ มันสาวส่งไปส่ง
จ้า
หนังโหยกก็ได้หกกัน โหยนี่ป่าไปนี่เชอะ
แล้วไปสิ
เฮ้สมอยเขาว่าแล้วกันเขาได้โหยแล้วนะ
เออลืมไปเลย
น้ำพอดีนะแม่เนาะ
เอ้า
หมูนึงเขาอีละเขาหมดนะ
คือข้าวติ่มติ่มคือนึงคือมาติดคู่นี่ ก็เลยเป็น
เป็นติ่มคู่ เพื่อว่าติ่มคู่นะแม่ ไม่ได้ติด
มาเลย
มาไหมล่ะ
เขามาตอนทิ้งให้ มาแล้วก็เยอะเข้าขอให้เกิดมาใหม่
แกงแล้วเขาพากันกินหมดแล้ว
เขาหาเอ้ย เอาเพื่อเขาว่า
เอาอีเตอร์
โอ้คนหนึ่งคนเยอะ
ตั้งนี้ไปได้ให้ฉันไปกุบดินไหนไม่ได้จ้ะ โอ้ยขันเขาได้ย่อแล้วนี่
อีเมโย่หันหมานคนหมาน เอาคนหมาน
ตึกจะลงแล้วก็หิวข้าวท่านผู้ชมฮะนี่ขมูมีเอามาส่งให้เปิ้นก็ไปได้กินเลย
เอาเอา
หม้อมาแล้วก็กิน
เอา น้อยอ่ะ
อาหารเพิ่นกะ น้ำไม้ต้มสับไทยเอามาเมื่อวานนี่น้ำไม้ต้มแล้วก็ปิ้งปลาแน่ดิตำแจ่วกินอยู่ห้วยเลยกินไอ้แม่อีกก็ได้ป่าตัวนั้นนะแม่จะได้มันบอลดินั่งกินข้าห้วยข้าหงเลยแซ่บหมาคุณกะแล้วก็ญาติในมือเด้อ
เอาเอา
ปั่นมาเนี่ย
rồiเอาแต่ละ
ยุ่งส่วนเป็นหน้าไปได้เราเป็นยังเห็นได้ปะไม่ไปได้ปะไปยังเห็นยุ่งก็ไปเลยนะไม่ไปมันไปเล่นยังไงติดตั้งมันก็มา
มาเขามา
ว่านงานติดใจงานยาปลามือภาษาบ้ามือลิ้นเลยปะ
ที่เขาผ่าห้องมึงเธอ
จังบ่มือเขาก็ไปมือมันป่าบอลมาเลยนะ
น้องห้องตายแล้วมั้ง
ติดใจบอลในฮันบอ
ปู
กระปูก็หมานกระปูนี่เมื่อกี้ตับมูก่อนเพิ่ม
เนี่ยคือผีมึงอาม่าเหรอ
ก็กระเหล่ามาเขาจะเนี่ยมีอาม่าสิ
อาม่าเห็นว่าแต่แม่อาม่าเคยกินนะ
ได้กระปูนะสับไทยเนี่ยนะมามาถุงยางได้แล้วล้างน้ำก็ไหม
ล้างคู่ถุงคู่ล้างตัวนะ
ล้างน้ำ
ป่ามันยังไม่ได้เข้ามาตีเราได้
ปิ้งอ่ะมามาปิ้งนี่นี่ปลาคอได้หลายอยู่มือปิ้งทาเพิ่นก่อนตอนเพลนมือก่อนมันนี่ลูกมาตรงเห็นแล้วแปดโมงมาเลยนะเห็นกะ <laughs> ให้อยู่มือก่อนมันนี่ปิ้งได้น้ำมันทอดได้น้ำมันเนาะทอดเอาน้ำมัน
อ้าวน้ำมันอยู่ในกระปุกให้ไม่เห็นกระปุกใหญ่นะมือเลย
เอาหมายว่าหมดละ
มันขายบ้างไหม
มือนี้แหละมาทอดป่าก็ทำสมมันนี่มีแต่ปลาข้าแม่แล้วตึกมันนี่ประมาณสิบเอ็ดโมงเอามาจอบแล้วอีก
ก็จะเอาเลย
ข้าวกินละหมดก่อน
กูจะมีชื่อกูก็มือ
มือบ่อยแม่ง
มือมันกูจะมือกูไม่ได้มือกูไม่ค่อย
ขึ้นไปอยู่นี่ได้ อยู่นี่แหละเขาก็มีแล้วดิเนี่ยย่าแม่ถือแล้วแม่ฮันเด้มาเฮาอย่ามือแล้วถือแล้ว
นั่นแหละกูจะบอกอะไรห้างมือ
<laughs> ไหลเฮามืออีบัดนี้นะเอามาเอามาเอามาเบิ่งอีกก่อนเบิ่งละย่ออีบัดนึงก็มามาไปอีเซ
ไปคะแนนจ้าปากกับมือ
<laughs> จับปลาก็ปล่อยปลาผม
ว่านี้
เราได้
ตัวเงี้ยเงี้ยขนาดนี้
จอยปักเพิงบัดนี้
มาเขาเฮิรเลยอีนาง
มาแล้วมือกันมัน
มือ
มือกันน้ำส้ม เราอยู่ผู้เดียวแล้วนี่
เอากระเป๋าแล้วเห็นเอามือ
เอาเข้าเลยจะปลาใช่เลย
เอากระเป๋ากระต้าแม่ฮะเลย
เออมาอะไร กำลังยางเข้าบ้านส้ม ส่งข้าวส่งน้ำให้แม่แล้วก็ เอาปลามือ ปิ้ง ท่าพ่นอีตอนเพน ลังยางเข้าบ้านบัดนี้ ลูกชายก็มาตอนเห็นแล้ว ไปโรงเรียนแปดโมงก็มาทันสม ไปลิ้นเพิ่น ผู้น้อย ลังยางเข้าไปให้กินท่าแม่ตอนเพนก่อนบัดนี้ เอาไปปิ้งป่าเว้น ลังยางเฮา เอาไปส่งปลาเพิ่นแล้วก็เพิ่นน่ะไปปิ้งปลาท่าในเด้อนะ สับไทยกับมือปิ้งปลาท่าแม่อีก มาเฮ็ดกินท่าเพิ่น ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเพิ่นสิเฮาไป ยางมือก่อนบัดนี้ทำส้ม ตึกป่ากับพ่อได้อยู่ได้กินเพิ่นตึกแต่ละมื้อนะ พ่อได้หลายเด้อทำส้ม พ่อจะได้กิน มันป่ามันยังมีลง มันยังอยู่เฮอหน้าอยู่ ยังอยู่ให้หน้าอยู่ทำส้ม เขาก็กำลังกำลังออกกำลังซองนี่ กำลังงามๆ ทอดป่าท่าแม่ทำส้ม ทอดแล้วก็สับไข่กับนึ่งข้าวพร้อม นึ่งไปยกนึ่งแล้วมันหมดแล้วก็นึ่งใหม่ ดูหลานหลาย ป่าที่ แม่สาวไทยตึกเด็ก สาวไทยเข้ามากำลังทอด ทอดกรอบๆ กินกับตำมะฮุ่งเนาะก็แซ่บ ทอดท่าแม่กำลัง สุกเลยตัวนี้ กำลังสุกเลย ปลาขาวปลาคอ ปลาอันนั้นเนี่ยปลา ปลาอย่างนี้ตัวนี้ ปลากดตัวนี้ ตัวนี้ใกล้สิสุกอีกแล้วตัวนี้ สุกแล้วตัวนี้ก็แซ่บนะ ทอด นึ่งข้าวประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วจะได้พวกข้าวมาแล้ว มาพอก็กินข้าว นึ่งข้าว